สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่ากันอีกครับ จะมาดู ปอกะบิดว่าออกฝักหรือยัง ออกแล้วครับ ปอกะบิด ปอมะบิด ปอบิด ก็เรียกกันหลายหลายชื่อครับ เป็นพืชแบบ ล้มลุกครับ คือลักษณะฝักเขาจะ บิดเป็นเกลียวเหมือนเชือกครับ ถึงเวลาออกดอกก็จะออกดอก สีส้มๆ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ ก็เก็บฝักนะครับเอาไปตากให้แห้ง แต่ไม่นิยมใช้เดี่ยวนะครับนิยมใช้รวมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆเช่นแก่นฝาง เขาก็มี การพูดพูดกันนะครับว่ามันช่วย ลดน้ำตาลในเลือด แต่ก็ ไม่ใช้มาก เช่น เอาแก่นฝางมาเจียกเจียกให้แบบเชื้อฟืนนะครับ ชิ้นเล็กๆใส่ในหม้อหรือว่า หรือว่าถ้ามีกาครับ ใส่ในกาสักสี่ห้าชิ้นแล้วก็เอาฝัก ฝักของปอกะบิดเนี่ยสักสี่ห้าฝักใส่รวมไปด้วย แล้วก็กินต่างน้ำ อันนี้เราจะให้ให้เขาแห้งคาต้นก็ได้หรือว่าเก็บเลยก็ได้เพราะนี่เป็นฝักแก่แล้ว ธรรมดาก็จะมีเยอะกว่านี้ครับกว่านี้ปีนี้ กระทบฝนแรง ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ได้ดูได้ชมกันครับ ปอกะบิดออกฝัก เป็นสมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือด ความจริงก็เป็นยาทั้งต้นแล้วครับคนนี้ผมจำไม่ได้จำได้แค่สรรพคุณของฝัก ถ้ารายละเอียดมีครับใน Google ค้นหาดูกันครับ อันนี้คือต้นครับ แตกต้นเป็นกอ สูงประมาณวากว่า เมตรกว่าเมตรครึ่งถึงสองเมตร ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ